ดีมากๆเลย ไม่ดีเลย สวยงามอลัม มีแบตเตอรี่บอกกันน้ำด้วย ใครไม่เชื่อนะคะ เดี๋ยวดูนะ กันน้ำจริงๆค่ะ นี่นะ กันน้ำกันน้ำ นี่ทุกคนนี่นะ อยู่อย่างนี้นะ นี่ กันน้ำจ้ะ กันน้ำกันน้ำ เดี๋ยวมาดูกัน นี่กันน้ำจ้ะ กันน้ำนะ กันน้ำ เดี๋ยวมาดูกันว่าพอใส่ในนี้แล้วยังจะเหมือนเดิม
โห ของดีมากครับ สั่งไม่กี่วันถึงครับ สุดยอดครับ ขอบพระคุณครับ ของตรงปก แกะดูแล้วเยี่ยมมากครับ ฟังดูแล้วครับ เสียงเพราะมาก เบสดี กันน้ำ กันเหงื่อ สแกนนิ้วมือ Harvest Solution Wallet Call แล้วก็มี Waterproof
เออหนูเคยเห็นมันแบบนี้
เขาก็สิบ่จ่ายเป็นเงินสดกับเอาวะ เออ พอดีบ่ได้เข้ามา
สมบูรณ์และเป็นกรด แก้ไขโดยการใช้ปูนช่วยปรับสภาพดินกรดให้เป็นกลาง ปลูกปอเทืองบำรุงดิน จะฝึกอบรมให้ทหารใน
ผมงงอยู่อย่างหนึ่งครับ คือผมซื้อมาปุ๊บ ไม่ขึ้นอ่ะ แต่กันน้ำนะผมลองมาแล้ว แต่มันไม่ขึ้นอ่ะ